มาแล้วครับเลขธูปมงคล อาจารย์ชัชส์อาจารย์เข้ สวัสดีครับพบกับผู้บ่าวลีโอ Channel ครับ ประจำวันที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่เด้อครับเด้อ ก่อนจะไปรับชมรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดลีโอนะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าล่ะครับผม มีแนวทางดีๆมาฝากคือเก่าครับ เป็นของอาจารย์ชัชส์อาจารย์เข้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงสิรู้จักกันดีอยู่แล้วว่าเพิ่นเป็นไผจั่งใดน้อครับเนาะ อาจารย์ชัชส์เพิ่นก็ เป็นนักเว้านักธรรมเนาะครับเนาะเพิ่นก็เว้าดีเว้าม่วนเว้าชี้แนะแนวทางทำมาหากินเนาะส่วนอาจารย์เข้ก็เป็นที่รู้ดีกันอยู่แล้วนะครับเนาะ ก่อนสิไปรับชมรับฟังเลขฟังเบอร์ของเพิ่นนี่ แอดอยากสิบอกว่าการซื้อเลขนี่ก็ คือกันกับที่เราไปหาปลานั่นล่ะครับผม คันเราไปหาปลาคันเราบ่มีแหบ่มีเบ็ด บ่มีเหยื่อ ไปล่อ เราก็บ่สามารถ สิหาปลาได้เดะครับคันเราบ่มีแหไปหว่านมันเราก็สิไปจับมันมือเปล่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะครับเนาะ คันเราบ่มีเบ็ดไปใส่ก็คือสิบ่ได้กินคือกันล่ะครับ ก็เปรียบคือกันกับแนวทางเลขนี่ล่ะครับที่เราสิไปหาซื้อลอตเตอรี่ครับผม แม่นบ่ครับแอดเว้าถูกบ่แอดก็เปรียบเทียบถูกอยู่เดะ พอประมาณอยู่ คันเรามีแนวทางที่ดีไปซื้อเออ โอเคเรามีแนวทางได้ตัวนี้มาเออไปหาซื้อก่อนนะ เพื่อสิได้ก็คือกันเราไปใส่ ไปหาปลาน่ะหาปูหาปลาแล้วมีแหไปหว่านเนาะจั่งใดเราไปเรา เรามียุทธวิธีในการไปหาจั่งใดเราก็ได้แน่นอนครับผมคือกันล่ะครับ ไปหาปลามันก็ต้องมีแนวไปอ่อยครับผม เอ้า บัดนี้แอดสิพาไปเบิ่งเลขเบิ่งเบอร์ครับ สิได้บ่เป็นการเสียเวลาเนาะครับเนาะ นี่ล่ะครับ เลขธูปมงคลนำโชคครับของอาจารย์ชัชส์อาจารย์เข้ธรรมะบารมีนะครับเนาะ เอา บัดนี้ตั้งใจฟังเด้อครับเด้อบ่ต้องพนมมือเด้อครับเด้อตั้งใจฟังซื่อๆ คันก่อนสิเอาไปซื้อก็ ท่องแหน่ นะโมโอมรวยเร็วฉันเป็นคนโชคดีดวงดีว่าซั่นครับ นี่เนาะคาถาคาถาของอาจารย์ชัชส์อาจารย์เข้นะครับเนาะนะเพิ่น ชี้ทางแนวนำที่ดีเนาะครับเนาะเอา เว้าแล้วเบิ่งเลขธูปกันดีกว่าครับ มีอยู่สองอันนะครับเด้อเลขธูป หนึ่งห้าเก้าครับ หนึ่งห้าเก้าครับ อาจสิตรงใจไผหลายๆคนอยู่เดะครับหนึ่งห้าเก้าเนี่ย หนึ่งห้าเก้าครับ ถ้าตัดเป็นสองตัวก็ได้หนึ่งห้าครับกับหนึ่งเก้า กับห้าเก้ากับเก้าห้าครับ เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าครับ งามบ่ ผมคิดว่างามอยู่เดะเลขธูปอันแรกเนี่ยห้าเก้าส่วนแอดนี่มักเด้ห้าเก้าครับแอดเนี่ย หนึ่งห้าเก้าเนี่ย แต่ว่าหั้นให้มักสองตัวแอดมักห้าเก้า หลายครับมักห้าเก้า แต่ว่าเลขปีนี้มันมาแต่ห้ากับเก้าเด้อครับมาดู๋ดู๋ครับก็อย่าลืมห้าเด้อครับเด้อ วนเวียนอยู่กันอยู่นี่ครับ บ่เจ็ดบ่ห้าก็เก้าน่ะเลขสามตัววนกลับไปกลับมาอยู่นี่ เอาบัดนี้เบิ่งเลขธูปอันที่สองครับเนี่ย ห้าสามสองครับ สิบแต้มดำครับโอ้บ่แม่นไฮโลเด้อครับเด้อเป็นเลขเด้อครับเด้อแอดเว้าพอได้หัวซื่อๆ เป็นแนวทางครับ ห้าสามสองครับ ก็ตัดได้สองตัวก็ห้าสามนะครับห้าสาม ห้าสองครับ สองสามครับสามสอง มักบ่ครับ ถ้าเลขธูปอันที่สองนี่แอดก็มักห้าสามเหมือนกันครับ คันเว้าเรื่องมักเด้ ต้นงวดว่าหั้นนี่แอดก็ใส่ไปหลายอยู่เด้อครับห้าสาม เหลือแต่เกิบครับแอดก็เลย ก็เป็นเลขสามตัวก็เพิ่นก็ให้กันมาอยู่เดะครับเนาะเพิ่นว่าก็ให้ซื้อเอาเด้อ กันเอาหกหางนี่มีหนึ่งห้าเก้านี่ครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าสอง ห้าสามสอง ห้าห้าสาม ห้าห้าสองครับ ห้าห้าเก้า แล้วก็เก้าห้าสามครับ เก้าห้าสองครับแล้วก็เก้าสามสองเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสองครับ เอฟ ซี ก็เลือกเอาเด้อครับเด้อคันสิซื้อเบิดนี่ก็ ขายนาทุ่งหนึ่งก็บ่พอค่าเลขครับคันสิเอาปานนี้ คันบ่ถูกขึ้นมานี่โอ้ย ทรงพระปวดหัวเลยล่ะครับนี่คันซื้อแล้วบ่ถูก ก็เลือกเอาที่มันตรงใจเจ้าของเด้อครับเด้อก็คือกันกับเราเอาแหไปหว่านปลาล่ะครับคันเราสิเอาแหขาดไปหว่านปลามันก็ลวดป่องออกป่องขาดบ่ได้กินดอกครับ เราก็หาตัวที่มันแหด่างที่มันดีดีเอาไปซื้อนั่นล่ะครับคือกันกับ เราหาเลขที่ถูกใจเราย่างไปหาซื้อลอตเตอรี่นั่นล่ะครับ การซื้อลอตเตอรี่เราสิไปซื้อสุ่มสี่สุ่มห้าก็บ่ได้เด้อครับคันบ่มีเลขในใจในอิหยัง ไปฮอดไปเห็นลอตเตอรี่กองอากลากโอ้ซื้อตัวใดดีน้อซื้อตัวใดดีน้อไปยืนคุยนำพ่อค้าลอตเตอรี่ ถามเพิ่นตัวใดดังน้อพ่อค้าตัวใดดังน้อพ่อค้า ชี้ใส่ตัวใดพ่อค้าก็บอกว่าตัวนี้ก็ดังตัวนั้นก็ดัง เราต้องมีเลขของเราเองครับเวลาไปซื้อนี่ครับนี่ แอดฟันธงให้นี่ที่แอดมักแรงเลยมักห้าเก้า มักห้าเก้าครับ ห้าเก้ากับเก้าห้านี่ครับแต่ว่าคันเอาสองตัวอีหลีนี่แอดมักสองห้าเก้า สามตัวเด้สำหรับแอดนี่มักสองห้าเก้า จัดไปครับสองห้าเก้า ไปซื้อครับ อย่าไปคิดหลายครับการซื้อเลข แต่ว่าก็ใช้วิจารณญาณในการฟังแอดแหน่เด้อ บ่แม่นว่าแอดบอกให้ไปซื้อก็ไปซื้ออีหลี ก็ซื้อก็พอได้หอมปากหอมคอครับ ก็อย่าไปลงทุนหลายครับ การลงทุนมันย่อมมีความเสี่ยงครับ มันก็แล้วแต่บุญพาวาสนาครับ ก็คนเรามันดวงบ่ส่ำกันเนาะ ผู้ลางคนก็ดวงดี ไปขี้ก็พ้อเห็ดเนาะครับเนาะ คันคนดวงบ่ดียามเก็บเห็ดก็ไปพ้อขี้ครับ มันก็เป็นอยู่ทรงนั้นล่ะครับ ส่ำนี้ล่ะคนเรา ก็เบิ่งเอาดีดีครับ เบิ่งเอาดีดี มักตัวใดก็ไปหาเลือกเอา อย่าไปงมงายจมปลักกับมันปานนั้นครับ เลขเบอร์ครับ แล้วก็มื้ออื่นนี่ผมก็สิมีโค้งสุดท้ายมาฝากอีกคือเก่าเด้อครับ มื้ออื่นเนี่ย ผู้ลางคนก็ถามว่าเป็นหยังแอดคือบ่เว้าไทย โอ้ แอดก็อยากเว้าไทยอยู่ แต่มันเว้าบ่ถ่องแหม เว้าไทยก็ตกลาว เออ เลยอ่านเป็นภาษาอีสานบ้านเรานี่ล่ะครับ ผู้ใดเป็นคนใต้คนเหนือก็ค่อยค่อยฟังแกะเอาเด้อ แอดก็เว้าหัวขวัญพอได้บันเทิงศิลป์นี่ล่ะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อครับเด้อที่เบิ่งคลิปแอดจนจบนี่ นั่งฟังแอดไปหัวขวัญไปคือสิด่าแอดนำก้นก็บ่จัก อู้ บักพากบักปอบจักแม่นมึงจ่มใส่คลิปรึว่าแม่นตั้งใจอ่านก็บ่จักเนาะ <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆครับที่รับชมรับฟังกันเนาะครับเนาะ สุดท้ายนี้ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนนอนหลับฝันดี อยู่ดีมีแรงกันเด้อครับเด้อ ตื่นเช้าให้ได้เงินหมื่นครับ ไปเฮ็ดงานก็ให้ได้เงินแสนกลับมาบ้านครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปเพียงเท่านี้ล่ะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นสิมาลงคลิปใหม่ให้เบิ่งครับ สิบรรยายยาวยาวให้ฟังครับผม ลากันไปส่ำนี้ล่ะเนาะ สวัสดีครับ